จะประกอบอีกแค่สองแบรนด์เป็นคอมเครื่องหนึ่งได้เลยคือ Corsair
กับ
ส่วนนี้ <laughs>
<laughs>
กับ
กับ
ก็ Aorus Gigabyte คือส่วนตรงนี้ เห็นไหมและประกบกับไฟจาก
นี่
Nanoleaf ครับแม่ดังนั้นเนี่ยเราต้อง
โห
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้แต่งตัวอย่างนี้เดี๋ยวให้เปลี่ยนชุดที่นู่นนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบคอมให้กับยูทูบเบอร์สายเล่นเกมสายหมูกรอบหมูสามชั้นเดี๋ยวเราจะไปประกอบคอมให้เขากันนะครับสำหรับ fangko_OK นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็เป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลอ่ะใช่ไหมน่ารักอยู่แล้วเนาะงั้นเดี๋ยวผมต้องไปประกอบคอมที่ iHAVECPU บางพลัดซึ่งบอกก่อนว่าที่บางพลัดมันเป็นแค่สาขาหนึ่งแค่นั้นเองดังนั้น iHAVECPU เนี่ยมันมีสี่สาขาใช่ไหมนครนายกรามอินทราบางพลัดแล้วก็ The Force นะครับ ใช่ แล้วก็รังสิตเนี่ยประมาณสักช่วงสงกรานต์นะครับเราคงได้เจอกันที่รังสิตครับ iHAVECPU รังสิตครับเดี๋ยวขอตัวไปประกอบคอมให้ฟางโกะกันครับเดี๋ยวไปกันเลย มาบางพลัดละ ก็บริเวณโดยรอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือจะมีทุกอย่างครบหมดนั่นแหละใช่ใช่ใช่ก็คือครบหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นตัว
โหมีหลายแบรนด์มากๆอ่ะ
motherboard นะครับเห็นไหม Gigabyte วางหลาเลยไหมฮะ Gigabyte นี่เป็นยี่ห้อที่เขาเรียกได้ว่าอยู่ตั้งแต่พี่ยังไม่ขายคอมเลยนะ
ยังไม่ขายคอมแล้วตอนนั้นพี่ขายอะไร
ขายตัว
<laughs>
จะเป็นพวกแบบเมนบอร์ดอะไรต่างๆนานาพวกหูฟังคือเรียกได้ว่าตัวนี้ครบทั้งหมดเลยเห็นไหม
โห
เมนบอร์ดเนี่ย
อุ้ยอันนี้หรือเปล่าไฟ
ใช่ใช่ใช่นี่คือ Nanoleaf ใช่
ดูดิแค่เห็นที่กล่องก็สวยน่ารักแล้วอะ
ถูกต้องฮะ Nanoleaf เนี่ยก็คือจะเป็นอุปกรณ์การแต่งห้องที่พรีเมียมอ่ะเป็นแบรนด์จากแคนาดาแบรนด์จากอเมริกาเลยก็คือค่อนข้างพรีเมียมคือราคามันสูงแต่ผลลัพธ์เนี่ยมัน
อืม
work
มัน work มาก
ใช่คือไฟตกแต่งห้องเนี่ยเราจะไปซื้อไฟเหมือนต้นคริสต์มาสที่เขาพันมาหรือไฟตาม
ไม่ได้แสบตามาก
ไม่ได้ใช่มันจะแสบตาดังนั้นไฟ Nanoleaf เนี่ยเดี๋ยวต้องรอคอยทีนึงว่าเอ้ยสุดท้ายเนี่ย Nanoleaf เนี่ยเวลาติดในห้องฟังฟังโกะแล้วเนี่ยมันจะสวยไหมนั่นเองในห้องนอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ฟังติดด้วยเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังจะดูไฟ
นะครับ ก็คือจะมีหลายแบบ square ก็คือสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อ่าหรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมเป็น triangle hexagon ก็คือจะเป็นหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเป็นคนเหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมเยอะ
อืมโลกมันกลม
อ๋อ
โลกมันกลมอะไรต่อฮะ
สังคมมันเหลี่ยม
อ่านี่คือไฟเหลี่ยมก็คือ hexagon อย่างนี้นะครับเก้า light นะดูคนช้าๆนะฮะ
ครับผม เบอร์ครับตอนเนี้ย
speed เลยครับ อันนี้คือเป็นตัว hexagon ก็คือเป็นหกเลยพูดง่ายคือ Nanoleaf เนี่ยมีหลายแบบใช่มีทั้ง
Hexagon
square ทั้งสามเหลี่ยมคือแปะตามไหนก็ได้
อันนี้ square hexagon อันนี้สตีฟจ็อบ น่ะก็อยู่เฉยๆดีกว่า
น่ะก็อยู่เฉยๆดีกว่า
<laughs>
Strip มันแบบเส้น
strip แบบ
อ่านั่นมัน strip
อะไรอย่างนี้เราเอามาแบบ mix and match กันได้ไหมพี่ปัง
ได้ครับ นี่คือ Nanoleaf นะครับ พอเรามาพูดถึงในแบรนด์อีกแบรนด์นึงคือ Gigabyte อยู่กับพี่ตั้งแต่พี่ยังไม่ได้ขายคอมพิวเตอร์คือเป็นแบรนด์ที่พี่เลือกใช้
อืม อ๋อพี่ใช้เองแล้วก็
สมัยก่อนเลยตั้งแต่ซ็อกเก็ตแบบเด็กๆเลยแล้วเขาก็พัฒนาเรื่อยมา จนในปัจจุบันนั้นก็เป็นรหัส เจ็ดนำหน้าละ คุณอยากได้เบาะสีดำดุดุอยากจะเป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Aorus Elite ถ้าสมมติว่าอยากได้อยากได้เบาะสีขาว
อยากดูสีขาวจังเลย
อ่าแบบ clean clean ก็จะเป็นในตระกูล Aero G เห็นไหมหรือว่าถ้างบไม่เยอะจริงๆ อาจจะเป็นในตระกูลของ ยู ดี
ยูด
U นี่คือยู
ี
ดี นี่คือ Ultra Durable
ยูได
โอ้ย มึงไม่เก็บนี่ ยู ดี ก็คือไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่ก็ยังดำดุอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียบร้อยก็คือมีให้เลือกหลากหลายแบบนั่นเองอืม
ค่ะ หลากหลาย แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหน
ใช่นะก็จะเป็นตัว Nanoleaf แล้วก็จะเป็น Gaming Gear ต่างๆนานานี่ก็คือการ์ดจอนะครับ
หู
ซึ่ง Gigabyte เขาก็จะมีการ์ดจอด้วย Aorus อย่างนี้
มีครบหมดเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้คุ้นๆนะอันนี้คุ้นๆ
อันนี้ Gigabyte อันนี้ Aorus มันแบรนด์เดียวกัน
หรอ
ใช่
ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันแค่ชื่อฮะ
ต่างกัน อ๋อ
ง่ายฮะ Aorus ก็อ่านว่า Aorus ฮะ ต่างกันที่การระบายความร้อนต่างกันืที่ความใหญ่ของการ์ด
อ่ะ อ ม
ต่างกันที่เมกะเฮิรตซ์หรือความแรงต่างกันนาอะไรประมาณนี้ นี่คือ Gigabyte ต่อไปก็คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่กับเรามานาน
แอบบอก Corsair น่ะฟังฟังชอบมากเลยนะ
Corsair เล่าก่อน อืม เชิญ
ก็คือมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากซื้ออะไรอ่ะหูฟังหรือว่าจะใช้อะไร
ถูก
Corsair
ใช่ Corsair เนี่ย จริงแล้วเขามีชื่อเสียงอันดับแรกเนี่ย ดังมาจากแรมก่อน
แรมก่อน
อ่าแรมเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีแรม Corsair แล้วก็จะมีแรมตัวบน Dominator Platinum แล้วก็มีการปรับแต่งอื่นๆนานามากมาย ก็คือกลายเป็นเคสบ้าง ชุดน้ำบ้าง
อืม
power supply บ้าง ก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงรวมถึง storage หรือว่าความจุที่เป็น
อืม
เอส เอส ดี มารวมถึง Gaming Gear นี่หูฟัง Corsair ยังมีเลยนะ
ใช่
เมาส์ Corsair คีย์บอร์ด Corsair นี่เทพเลย
นั่นแหละเทพจริงคือแบบ
เรียกได้ว่าอะไรที่เป็น Corsair นี่เทพหมด
เทพหมดและดีไซน์สวยฟังชอบไปแอบดูมาก
อืม อืม อันนี้ดูจากที่ไหนมา เนี่ยแหละคือหลักๆที่ iHAVECPU ที่บางพลัดที่มีนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะประกอบงบเท่าไหร่นะ
ค่ะ
มีหมดเลยนะ แล้วจัดไว้ตั้งงบไว้ในการจัดเท่าไหร่อ่ะ
ฟังฟังงบเนี่ยไม่จำกัดเลยก็คือตั้งใจแบบเอาให้แบบ
นั่นแน่มาเวรวยซะละ นะ
แน่นอน
ไปเถอะคนสวยเดี๋ยวคนรวยก็รอนาน
<laughs> เอาแบบว่าเล่นเกมลื่นเล่นเกมสนุกตัดต่อได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เดี๋ยวจัดสเปคให้ประมาณ แปดหมื่น ก็น่าจะอยู่
ประมาณ
คิดว่าเดี๋ยวจัดให้ฟังเลยแล้วกัน
เย้
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์จาก iHAVECPU ที่ iHAVECPU บางพลัดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับเครื่องนี้เกือบแสนอะเฉพาะเครื่องเนี่ยแปดหมื่นแต่ถ้ารวมจอด้วยก็เก้าปลายๆอ่าเนี่ยรวมจอด้วยเพราะจอเนี่ยเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
Gigabyte เขาก็ทำจอด้วยในนั้นจอจะเป็น
อ๋อ
Gigabyte ซี พี ยู เนี่ย Intel และที่เหลือเนี่ยจะประกอบอีกแค่สองแบรนด์เป็นคอมเครื่องหนึ่งได้เลยคือ Corsair
กับ
ส่วนนี้ <laughs> กับ
กับ
ก็ Aorus Gigabyte คือส่วนตรงนี้ เห็นไหมและประกบกับไฟจาก
นี่
Nanoleaf ครับแม่
โห
ดังนั้นเนี่ยเราต้อง สาม อย่าง สี่ อย่าง มี Intel มี Corsair มี Gigabyte Aorus แล้วก็ Nanoleaf นั่นเองนะครับ
นาโนลีฟ
ดังนั้นเราจะเริ่มที่ ซี พี ยู กันก่อน จะเป็น ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค สิบหก core ยี่สิบสี่ thread แปด core สิบหก thread P core และ Intel เนี่ยเขาเรียกมีเทคโนโลยีที่ว่า Hybrid Core
ให้บิดคอไม่เมื่อยเหรอคะ
ทำไมฮะ
บิดคอ
ไปเล่นตรงนู้นไป Hybrid Core คือ แปด Core แปด Thread กลายเป็น สิบหก Core ยี่สิบสี่ Thread นั่นเองนะครับ และเป็น Generation ล่าสุดด้วย แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดังนั้นเนี่ยนี่คือ ไอ เจ็ด สาม ร้อย เค และ Motherboard เนี่ยจะเป็น Aorus บี เจ็ดศูนย์ Aorus Elite เอ เอ็กซ์ เพราะว่า ซี พี ยู รหัส K เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่กับบอร์ด Z ก็ใส่ได้แต่ว่าบางทีแค่บอร์ด
อืม
B เนี่ยถ้าฟางใช้โดยที่ไม่ได้แบบ overclock อะไรบอร์ด B ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวบนเหมือนกันเป็นสามตัวบนนะฮะสามตัวล่างนี่ก็ไม่ออกสักที
โห ไม่ออกสักที
ใช่ฮะ
ช้าแล้ว ช้าแล้ว
สำหรับแรมเนี่ย
นี่หรอ
จะกลายเป็นหน้าที่ของตัว Corsair ละ Corsair Vengeance อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ตรงนี้ ความจุรวมทั้งหมด สามสิบสอง กิก เหลือแล้ว สามสิบสอง กิก
เหลือเหลือ
bus ใช่ ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย แล้ว bus speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์และเป็นตัว อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ตรงนี้นะครับ เป็นตัว แรม Corsair อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดความแรงของเครื่องเนี่ยที่เราสามารถวัดผลได้เนี่ยมันก็คือการ์ดจอ GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัว Gaming โอ ซี สิบสอง กิก
นี่คือใส่ตัวล่าสุดให้ฟังเลยเหรอ
แน่นอนฮะเป็นตัวสามพัดลมอยู่แล้วนะสามพัดลมระบายความร้อนนี่เห็นไหมสามพัดลม
อื ม
ระบายความร้อนตรงนี้ screen cooling เดี๋ยวค่อยไปดูตัวจริงกันนี่แค่กล่อง
แค่กล่องเหรอ
อ่าแค่กล่องก็ว้าวแล้วเนาะ
แค่กล่องยังว้าวเลยอ่ะเท่
ดังนั้นเนี่ยการ์ดจอจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM สิบสอง กิก ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ จาก จาก
กิกะไบต์ครับท่านผู้ชม
เอ อนี่การ์ดจอจะเป็น Gigabyte แม่
<laughs>
Power Supply จะเป็น Corsair ครับ อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ เป็นตัว Shift ด้วย Shift Series หมายความว่ามัน support การ์ดจอที่เป็น สามจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว มันจะสามารถที่จะต่อสายตรงก็คือมาตรฐานรุ่นใหม่ปกติเนี่ย power supply ทั่วไปจะเป็น เอ ที เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ แต่มาตรฐานใหม่คือ สามจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่คืออาร์
โห
เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold รับประกันตรงนี้ สิบ ปี
โห
โอ้โห ลูกพี่อยู่ป สี่ ถึงหมดประกัน Power Supply Corsair ครับ RAM Corsair ครับ ชุดน้ำก็ต้อง Corsair Corsair iCUE เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite แอล ซี ดี และเป็นตัว เอ็กซ์ ที ชุดน้ำสามตอนจาก Corsair แล้วก็มีจอบอกได้เลยว่าจอนั้นชัดระดับเดียวกับจอโทรศัพท์ หรือว่าจอคอมพิวเตอร์เลย
หรอ
ใช่
จอนี้ก็คือเป็นจอวัดอุณหภูมิความร้อน
ถูกวัดได้เยอะใส่รูปตัวเองก็ได้
ได้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเรายังทำทำทำอย่างนี้ได้ ได้ เออ อย่างเงี้ยถ่ายได้ แล้วก็พัดลม Corsair อีก สี่ ตัว อันนี้เป็นแพ็คสามครับ เป็น Corsair เอส
อ๋อ
พี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี Elite ตัวนี้จะเป็นแพ็คสามมันมีเศษหนึ่งก็คือจะเป็น หนึ่ง ตัวนี่แพ็คเดี่ยวก็มีก็คือพัดลม
อ๋อ
Corsair ในรุ่นนี้ เอส พี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี Elite ตัวนี้จะเป็นพัดลมที่ขายดีที่สุดของ Corsair ก็คือมีให้ชุด kit ระหว่าง หนึ่ง พัดลม สาม พัดลม ใช่หนึ่งพัดลืมกับ
อ ม
สาม พัดลม สองพัดลมก็จะไม่มี Storage จะเป็น Corsair เอ็ม พี หกร้อย Pro หนึ่ง เท Read Speed เจ็ดพัน เมกครับ ไร ห้าพัน แรงจัดเลย
โอ
นั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะได้ไปเนี่ยตัวที่ระดับบนที่สุดเลยนะ
้
แรม Corsair ก็ ดี ดี อาร์ ห้า Storage ก็ เอ็ม พี หกร้อย Pro เร็วสุด Power Supply ก็ support ไวสุด support การ์ดจอที่รองรับ rtx สามจุดศูนย์ พัดลม Corsair ชุดน้ำ Corsair รุ่นใหม่ล่าสุด การ์ดจอ Gigabyte ก็รุ่นใหม่ล่าสุดอันนี้ก็รุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ล่าสุด หู ย
ซี พี ยู ก็เจ็ดสิบสามล่าสุดจอก็จะเป็นตัวจอเป็น
หูย
โฟร์ เค เลยอะ
หูย
จอ ยี่สิบแปด นิ้ว เอ็ม สองแปด ยู จาก Gigabyte ตัวนี้ support โฟร์ เค ในความละเอียดที่ สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะฮะ เป็นแบบ Panel ไอ พี เอส ด้วย โฟร์ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ครับ แน่นอนครับทุกอย่างใหม่สุดครับ แต่คนใช้แม่งเก่าชิบหายเลยนะ
คนใช้
<laughs> หยอกหยอก
ยังยืนตั้งแต่ตอนแรกอะยังยืนงงอยู่เลยอะอะไรนะคืออะไรนะ
หยอกดังนั้นเนี่ยสเปคเนี่ย work เลย
work แล้วอันนี้คือก็ใช้ได้ยาวๆ
ยาวฮะดังนั้นเนี่ยนี่คือกล่องยังว้าวขนาดนี้และถ้าคุณไปดูเครื่องมันจะว้าวขนาดไหนไปดูกันฮะ
มันตื่นเต้นอะ ไปดูกันฮะ
ประกอบเรียบร้อยแล้วลืมไปบอกว่าเคสเนี่ยเป็นเคส Corsair ด้วยนะ
อุ๊ยอยากเห็นมากอะ
อ่า ไปดูกันเลยฮะแต่ก่อนอยากไปพามาให้ดูก่อนอีกอย่างหนึ่งนี่นี่นี่พามาให้ดูของดีก่อน
ตื่นเต้น
นี่ของดี
<laughs> นี่เหรอ
อย่างที่บอกประกอบโดย iHAVECPU
ค่ะ
แล้วไม่ได้สักแต่ว่าประกอบแนะนำสเปคก่อนด้วย
อ๋อ
พูดสเปคแนะนำสเปคจริงๆแล้วไม่มีผล test ใน YouTube ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ความรู้ต่างๆนะแล้วก็ประกอบให้อันนี้ลง driver ให้ลง Windows เซตทุกอย่างให้เป็นไปตามปกติไม่ใช่ว่าประกอบอย่างเดียวทำให้ทุกอย่างพูดง่ายๆคือเปิดติดเนี่ยแล้วเข้า Windows ปุ๊บเนี่ยคุณไปโหลดโปรแกรมโปรแกรมอะไรเนี่ยได้เลย
ได้เลย
ใช่ที่ iHAVECPU
สุดยอดเขาครบจบเลยอ่ะ
อืม ครบจบหมดที่เดียวใช่แต่ก่อนจะไปดูเครื่อง
หมดที่เดียว ครับผม
มันมันมีแทรก Nanoleaf ที่เราเกริ่นไปไงก็คือว่าหลังจากที่เราคอมไปแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่แพ้คอมคือบรรยากาศภายในห้อง
ใช่
ใช่เพราะว่าสำคัญไม่ใช่คอมสวยแล้วห้องนอนไม่มีสีแบบนี้ก็ไม่เอา
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่มองว่าการที่มีคอมสวยเนี่ยห้องต้องสวยแล้วห้องต้องสวยก็สวยด้วยแสงแล้วแสงจากไหน
จากไหนอะคะ
จากหลอดไฟนีออนมั้งไอ้บ้าอืมมันต้องเป็น
ไม่ใช่ค่ะ
Nanoleaf นะครับใช่
นาโนลีฟ
Nanoleaf ตรงนี้
นี่ฟังแอบเห็นอยู่ตรงนี้
ใช่ก็คือติดไว้ให้ตรงนี้แล้วนี่จะเป็นตัวอย่างถ้าไปแตะมันจะเปลี่ยนสี
จริงเหรอ
ดูวัสดุดิเป็นพรีเมียมมากเลยนะอืมเห็นไหม
สนุกอะ เฮ้ยตรงนี้เป็นเสียงอะไรอะ
มันเป็นแบบถ้าปลดหมดตัวนี้ไปอ่ะมันจะไอ้นี่มันจะพูดตามเสียงของเรา
อ๋อ ฮู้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 
เออเฮ้ยบ้าจริงเว้ยตอนแรกเราแกล้งบ้าเห็นป่ะพอยิ่งพี่ยิ่งพูดไปยิ่งสลับเสียงเห็นป่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะ detect เสียงเราได้อ่ะเราเราพูดดิเราพูดดิ
เพราะเขาจับสัญญาณเสียงตรงไหนอะ
ลองพูดดิ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
สุดยอดฮู้ฮู้
ไม่คุณพูดแบบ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 เห็นป่ะจะเปลี่ยนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเราพ่นลองพ่น
เดี๋ยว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 
เห็นไหมสีมันจะเปลี่ยนตามอันนี้คือโหมด random
อืม
สามารถตั้ง random ได้ด้วยแล้วก็มันสามารถที่จะ sync ข้อมูลผ่านโทรศัพท์ก็ได้แล้วก็ sync ผ่านตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้
ถ้าเราไม่อยากเปิดคอมเนี้ยอยากฟังเพลงเฉยๆก็เปิดจากโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ ใช่เลยใช่แล้วที่บอกว่าแบบ strip เนี่ยเอาไฟที่เป็นเส้นๆเนี่ยไปแปะไว้หลังจอ พอมันเป็นฉากเลือดหรือว่าเคสมันเป็นสีแดงมันก็จะวาบขึ้นมาเป็นแดงหมดเลย
อุ้ย ว่า
แต่อันเนี้ย
เพิ่มอรรถรส
ใช่ อันนี้เนี่ยมันจะมีหลายแบบ ก็คืออย่างที่พี่บอกแหละ
โห
มี hexagon มี triangle มี square มี line แล้วก็รวมถึง strip มีอยู่ ห้า แบบตอนนี้ แล้วก็ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ได้เลย
สุดยอด
ประกันเท่าไหร่นะครับพี่ ประกันสองปีนะครับอืมใช้ยาวๆเจ็ดร้อยวัน
โห ประกันสองปี
เออ
เจ็ดร้อยวัน
ใช่ก็เจ็ดสองปีไง
เออสองปี
โอ้กู
<laughs>
ถึงเวลาดูเครื่องยัง
อยากดูเครื่องแล้วด้วยอ่ะ
อ่ะ นี่คือเครื่องเป็นไง
หุยนี่คือความฟังเหรอ
ใช่ จดเรียบร้อยแล้ว
จบเรียบร้อย
สวยไหม
สวยสวยมากคือมันดูแบบเท่แล้วก็ดุดันอ่ะ
นี่แหละเครื่องของฟางที่ประมาณสักแปดหมื่น
โห
สวยสุดคือตัวไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะ
ตรงเนี้ย ขอก่อนขอก่อน I have C P U
เอา อยากได้แบบที่มีไฟด้วยอ่ะ
ไม่มี
<laughs>
ไปเอาอย่างอื่นไปติดอันนี้มาเยอะแล้วเนี่ย
อ๋อ
ชุดน้ำเนี่ยจะเป็นตัว Corsair
ค่ะ
เนี่ยเราจะบอกสามารถที่จะบอกอุณหภูมิได้ สามสิบ องศาเซลเซียสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกชื่อรุ่นเห็นไหม
อืมมีชื่อรุ่นอยู่ข้างบน
เอ็กซ์ทีเงี้ยใช่ ก็คือจอชัดแล้วนี่จะเป็นขอบเป็น ring อาร์ จี บี อีก แล้วก็ปรับไฟได้ผ่านโปรแกรมซอฟต์แวร์อย่างโปรแกรม iCUE นี่คือหม้อน้ำครับ สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนี่คือหม้อน้ำระบายความร้อน
อุ้ยเรียบหรูมากเลยเนาะ
ใช่ มันดูไม่รู้ว่าเป็นหม้อน้ำไงใช่
ใช่
ที่จริงมันมีแหละแต่หนูมองไม่เห็นเอง
มองไม่เห็น
อืมหนูไม่ได้ก้ม <laughs> มันมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บมันจะระบายความร้อนด้วยพัดลมสามตัว
อ๋อ
นี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดของ
ค่ะ
Corsair สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรคือ Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite แอล ซี ดี เอ็กซ์ ที หม้อน้ำสามตอน พัดลมเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวเลยนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าครบหมดเลยก็คือเป็น Corsair เอส พี หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี Elite ทั้งหมด เจ็ด ตัว ด้านหน้าตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ด้านใน สี่ ห้า หก ด้านหลัง หนึ่ง
หนึ่งเป็นเจ็ด
เจ็ด ที่จริงแล้วเคสมันไม่เปิดอย่างนี้นะ มันจะเป็นกระจกนิรภัยปิดอย่างนี้อีก Airflow ของเครื่องนี้จะดีมาก อากาศเย็นจะเข้ามาจากด้านหน้า
จากข้างข้างหน้าฟึบ
อ่าแล้วจับดูตรงนี้ปุ๊บ จับตรงนี้มันจะเป็นแอร์เย็น เดี๋ยวนี้ไปแย่
อุ้ยเย็นจริงๆด้วย
มันเป็นพัดลมก็ต้องเย็นสิวะ
<laughs>
อากาศเย็นใช่ไหม
เข้าไปเป่า
เข้าไปเป่าตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันจะร้อนใช่ไหมครับตรงนี้พัดลมด้านนี้จะเป่าออกครับด้านนี้เป่าออกเห็นไหมจับดูตรงนี้
ค่ะ เป่าออก
ตรงนี้จะเป่าออกเห็นไหมอันนี้จะเป่าออกใช่
อุ้ยอันนี้เย็นฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้น
ก็เป่าออก
เป่าออกเหมือนกันเหรอคะ
ฝั่งนี้ก็เป่าออกเขาเรียก air flow คือการไหลเวียนภายในเคส ไม่ให้อากาศมันหยุดนิ่ง เพราะอากาศหยุดนิ่งนานๆมันจะร้อนแล้วมีความร้อนสะสม
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย air flow ก็สำคัญ ดังนั้นเคสยิ่งใหญ่จะยิ่งดี ดังนั้นคือเคส Corsair ห้าพัน ดี ตัว air flow คำว่า air flow คือมันจะมีรูตามชื่อแหละ ให้ air มัน flow ได้
อ๋อ
มันต้องมีรูตรงนี้เพื่อให้อากาศมันไหลเข้าได้ง่ายขึ้นเห็นไหม
ไหลเข้าได้ง่าย
ใช่ ถ้าท่านยังไม่พอฮะ ตรงเนี้ยแกะออกได้ สมมุติว่าใช้ไปนานๆใช่ไหมมันมีฝุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วอย่างแบบเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยมีขนแมว
ใช่มีฝุ่นปุ๊บเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องวางไว้อย่างนั้น
<laughs> ก็ต้องเอามาทำความสะอาด
ตรงนี้มันจะมีแผ่นกรองฝุ่นอยู่จะมีตรงนี้สามารถที่จะใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเป่าฝุ่นแล้วออกได้เห็นไหมนี่จะมีฝุ่น
มีฝุ่น
เนี่ยนะเป่าออกได้นะครับ
เป่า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 
ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น Intel อย่างที่บอกไป จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด สิบสามเจ็ดร้อย เค ใช้ Quick Sync Stream ได้เนาะเพราะว่ามันมี Integrate Intel ยู ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ เข้าไปด้วย เป็นรหัส K ด้วย Turbo สูงด้วยนะครับน่าจะประมาณ
อืม
ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ เมนบอร์ดก็ตามนั้นเลย Aorus บี เจ็ดหกศูนย์ Aorus Elite เอ เอ็กซ์ ก็คือมี Wi-Fi หก อี ด้วยนะครับ
อู้
ครบทั้งหมดตรงนี้แล้วก็ RAM Corsair Vengeance อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้า พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์อยู่ตรงนี้
สวยมาก
สวยจัดเลย แล้วนี่ อาร์ จี บี สิบสอง ดวงตรงนี้ แล้วก็การ์ดจอครับ จะเป็น Gigabyte GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัว Gaming โอ ซี RAM สิบสอง กิกนั่นเองนะครับ นี่คือโลโก้ Gigabyte ตัวนี้จะเป็น อาร์ จี บี ครับ
โอ
อ่าสามพัดลมระบายความร้อนตรงนี้
้
Power Supply จะอยู่ตรงนี้ อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ ครับ ในส่วนของ Storage ที่เป็น เอ็ม พี หกร้อย Pro อ่ะที่เป็น Storage หนึ่ง หนึ่ง เทอ่ะใครเป็นไรปะวะ
เอ็ม
เสียงหวอมาก
<laughs>
นึกว่าวิ่ง Storage อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ อันเล็กๆตรงนี้
ใช่คือ storage หนึ่ง เทนะครับ แล้วก็
อืม
read speed ก็จะ เจ็ดพัน เมกตรงนี้หลักๆขึ้นนี่คือครบแล้วแล้วถ้าเอาจอมาตั้งก็จะเป็นจอของ
ครบ
Gigabyte เอ็ม สองแปด ยู โฟร์ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ชัดตาแตก แล้วเล่นทุกเกม
โอ้
เครื่องนี้การันตีว่าเล่นทุกเกมที่ โฟร์ เค ปรับ Ultra ได้หมดเลย
โห
อืม ตอนนี้เกมกำลังดังไอ้ Hogwarts Legacy ใช่ไหม
ค่ะ
ปรับ Ultra โฟร์ เค เล่นได้ เรามาดูที่พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับ ตรงนี้มันจะมี Wi-Fi หก อี ให้ด้วย ข้างในกล่องมันจะมีเสาด้วยนะ คือปุ๊บเสาปุ๊บต่อ Wi-Fi ได้ทันทีเหมือนโน้ตบุ๊กเลย เหมือนโทรศัพท์เลย
หรออุ้ยดีอ่ะไม่ไม่ต้องมีสายแลนเชื่อมระยงระยาง
ใช่คือ ใช่แต่ถ้าสมมติว่าอยากที่จะใส่สายอะไรก็ใส่ได้ตรงนี้ เห็นป่ะแล้วดูพอร์ตเชื่อมต่อเยอะป่ะ
ค่ะ
ยู เอส บี สี่พอร์ต
เยอะ
Type C เนี่ย
ไอซี
เสียบชาร์จ iPhone เสียบชาร์จ transfer ข้อมูลได้ และ สามจุดสอง เนี่ยคือเป็น super speed คือมันเร็วมาก สามจุดสอง สีน้ำเงินตรงนี้ อันนี้ สองจุดศูนย์ เป็นอันนี้ช้าสุดแต่ก็เร็วอยู่ดี อันนี้เอาไปเสียบพวกเมาส์ อันนี้เสียบพวกแบบ external hard disk หรือ flash drive ที่ความเร็วสูงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือว่าเชื่อมต่อ hard disk ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ คือ
เยอะ
สามจุดสอง นั้นเร็วสุดละ แล้วก็อันนี้จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อเสียงต่างๆนานาเรียกได้ว่าเป็นบอร์ดที่ครบเครื่องพอสมควร มองเป็นไงบ้างเครื่องนี้สวยไหมรู้สึกไงรู้สึกไง
สวยเท่ เหมาะกับคนเท่ๆอย่างฟางโกะ
โอ้ย เท่จริงเหรอวะ
<laughs> เท่จริง
เนาะแล้วนั้นก็
ฟางรู้สึกว่า
ครับว่าไป
มันดูแบบว่าแข็งแรงแล้วก็แบบว่า
ตาคุณละผมพูดไปเยอะละอืม
บึกบึกบึนทนทานอ่ะ
อืม ตาคุณละ ตาคุณละ งานก็งานคุณมานี่คุณมาพูดตรงนี้
<laughs> นี่ก็คือเคสนะคะ แล้วก็เครื่องคอมของฟางครับผม
ครับ
<laughs>
โดยส่วนตัวพี่มองว่ามันไม่ได้เยอะไปหมายความว่ามันไม่ได้ฉูดฉาดแบบไม่มีไฟจนน่ารำคาญ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบเป็นแบบกลางๆมากกว่าสังเกตดูไฟ
ใช่เลย
อาร์ จี บี เนี่ยอย่างที่บอกแหละไฟ Corsair ตอนนี้ อาร์ จี บี ตอนนี้ถ้าถามส่วนตัวพี่มองว่าไฟ อาร์ จี บี Corsair เป็นผู้นำนะสังเกตดูไฟมันสวยจริงๆเราเคยเห็นที่มันแสบตากว่านี้
สวยจริงๆ เคยค่ะ
ฉูดฉาดกว่านี้มันมันรำคาญแต่เนี้ยอันนี้ดูแล้วมันนวลตา
นวลนวลมาก
ใช่ใช่เนี่ยสีนวล
smooth นวลไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ใช่นวลแล้วก็ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ใช่ถ้าอยากได้แบบเนี้ย iHAVECPU ทำได้
ทำได้เลย
สบาย
ถ้าใครอยากได้แบบเหมือนฟางนะ
สบายสบายก็คือพูดง่ายๆคือ
สบาย
iHAVECPU เนี่ยรับประกอบทุกเซ็ตทุกประมาณ แปดพัน กว่าบาทเราก็ทำได้เป็นแสนหลายแสนเราก็ทำได้
อืม
ใครที่ชอบฟังกดและอยากได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องเนี่ยก็เรียนเชิญ
วันนี้ฟางรู้สึกได้ความรู้แล้วก็ดีใจมากอ่ะพี่เปาเขาจะถามก่อนว่าอยากได้แบบไหน
ครับ
เอาไปใช้งานอะไรนะงบมากงบน้อยเท่าไหร่ก็สามารถจัดได้
ครับ ใช่ฮะ
แต่ฟางเนี่ยก็คือค่อนข้างจะจัดเต็มนิดนึง
ครับ
เพราะว่าฟางก็ใช้เล่นเกมด้วย stream ด้วย
นี่สงสัยยัดข้อมูลเยอะๆไม่ได้เนี่ยเหวอไปกันนะเนี่ยโอเคต่อไป
<laughs> เหวอนะเหวอนะ คอมเครื่องเก่าฟางมานานแล้วคราวนี้ตอนเล่นเกมอ่ะมันเริ่มสะดุดเริ่มกระตุกแล้ว
เออ ครับ
แล้วเราก็ใช้งานด้วยก็เลยแบบต้อง
ครับ ครับผม
iHAVECPU อ่ะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่ะ
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงแล้วไม่ใช่เรื่องยากหรอก แต่ว่าต้องลองคุยกับคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีเท่านั้นยังไม่พอ
ค่ะ
ยังมีเซ็ต fangko OK อีก
เฮ้ย
อืม นี่ iHAVECPU X fangko คอมพิวเตอร์เซ็ตเลยนะ มีมากสุดถึง สิ หก เซต
โห
เออเดี๋ยวจัดมาให้ดู สิบหก เซต ยกตัวอย่างคือไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเซตราคาสูงแบบนี้ก็ได้ เราอาจจะเริ่มเซตสัก สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ไปถึงแสนหนึ่งแสนกว่าอะไรอย่างนี้ ให้ครอบคลุมทุกงบประมาณการใช้งานแล้วกัน
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับเซต iHAVECPU X กับfangko ที่มีทั้งหมด สิบหกเซต
สิบหกเซต
นั่นเอง เดี๋ยวรอเจอในเพจได้เลยครับ
ค่ะ เจอกัน